เจ้ามันจะว่ามา
เอ่อ ท่านผู้นั้นนี่คือใครล่ะครับ
ท่านคนนี้กันเลย
ครับผม
เฮ้ย มันชื่อองค์ที่มหาชัย ฉันเรียกแบบว่าที่ว่ามหาชัย
องค์ อ๋อองค์สี่
เป็นเพื่อนของข้าแต่เด็กโตมาพร้อมกัน
อ๋อองค์สี่มหาชัย
พันอะไรมันด้วยกันนามากมาย นี่ก็ยืนนี่ไปนี่
อืม ครับ อ๋อ
มีเรื่องหรือไม่
อ๋อท่านชายมาแล้วเหรอครับ
เฮ้ย น้องข้าเหรอ
ท่านชายสวัสดีครับ อ่ะ ท่านชายพาใครมาแล้ว
คนที่นี่เหรอ
ใช่ครับผม
ข้าพามาเยี่ยม ที่นี่ของเจ้าไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อครับผม
แล้วน้องข้าล่ะผู้คนทำอะไรกันหมด
อ๋อพอดีว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยเขาได้สั่งให้ผมเนี่ยฝากบอกท่านชายว่าวันนี้เขาเนี่ยต้องพอดีว่าเขาลงไปทำธุระครับผม เลยไม่ได้ตามนัด
ธุระยังไงกัน
อ๋อพอดีว่าลงไปทำข้างล่างที่ข้างล่างอ่ะไปกับพี่แฟรงค์ครับผม อ๋อท่าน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 ชายไปไปไปนั่งรอกันเลย เดี๋ยวนั่งรอเดี๋ยวผมหา
เจ้าที่มาใช้จำนวนนี้เลย
เดี๋ยว
ข้าไหม
นั่งนั่งนั่งนี่ครับนั่งนี่ท่านชายครับ
อะไรของเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งเนี่ย
ใครมันอะไรก็เรื่องของข้า
ก็คือท่านหญิงเพชรเนี่ยได้บอกผมไว้แล้วนะครับว่ารอรอดูท่านชายเลยนะครับผม
อืม
ผมนอนได้แป๊บเดียวนะท่านชายก็มาเลยนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเตรียมหาน้องหาน้ำให้ท่านชายก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหยิบน้ำก่อนนะพี่พี่
แล้ววันนี้ น้องชายของท่านอยู่หรือ
อืม วันนี้ขนมข้ามีอยู่เจ้าที่มาใช้ แล้วเจ้ามาที่นี่เจ้าดูแปลกยิ่งไหม ที่นี่เจ้าดูคุ้นเคยกับบ้านเมืองของพวกเราไหม ทำไมเจ้าไม่พูดล่ะ ข้าเข้าใจ เจ้าดูคนอ่อย เจ้าที่มาใช้เจ้าดูน้ำก่อน
ทานได้เลยครับผม
น้อยข้ามีอะไรให้
ท่านท่านท่านก็ได้ ได้แล้วครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้ไปเอานมเอาน้ำมาให้ท่านชายแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ่อท่านชายครับ
ยังไง
ท่านท่านดื่มดื่มดื่มน้ำก่อนเลยครับผม
อืม เจ้ามันจะว่ามา
เอ่อ ท่านผู้นั้นนี่คือใครล่ะครับ
ท่านคนนี้กันเลย
ครับผม
มันชื่อองค์ติมหาชัย
องค์
ฉันเรียกแบบว่าที่ว่ามหาชัย
อ๋อองค์สี่
เป็นเพื่อนของข้าแต่เด็กโตมาพร้อมกัน
อ๋อองค์สี่มหาชัย
พันอะไรมันด้วยกันมันมากมาย
อ๋อ
วันนี้ มันบอกมันจะมา ในเมืองแห่งนี้ครั้งแรก ข้าเลยพามันมาที่นี่
อ๋อ
มันบอกว่าข้างนอกเป็นเยี่ยงไร มันไม่เคยมา
อ๋อ
ท่านชาย ท่านชายพามาข้าที่ไหน
ที่นี่ เป็นที่ที่น้องที่น้องข้าอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับผมเป็น บ้านของท่านหญิงเพชรนะครับผม
ที่น้องของข้า แต่มาอยู่กับเจ้าแฟงที่นี่
ใช่ครับ
ช่างแปลกหรือไม่
แล้วทำไมมีสิ่งของมากมาย
ที่พวกนี้ ข้าก็ไม่รู้หรอกมันคือเยี่ยงไร แต่มันช่างมากมายจริงๆ
อ๋อ
มันช่างแปลกนะไม่เหมือนบ้านของเราเลย
อืมมันจะไม่เป็นสิ่ง
ใช่ครับก็เขาเขาได้บอกว่ามันที่นี่มันเนี่ยแปลกตาเยี่ยงนั้นนะ คือไม่เหมือนบ้านเมืองเขาเลยนะมันดูแปลกไปหมดเลยนะ
ข้ามาที่นี่เจ้าอยากเห็นข้าได้อย่างนี้หรือ
อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง
เรื่องอะไรของเจ้า
เดี๋ยวจะลองโทรถามนะครับว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยถึงไหนแล้วครับ
น้องข้าหรือ
ใช่ครับผม
เออข้าลืมถาม แล้วเมื่อไหร่น้องข้าจะกลับมา
อ่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองโทรหาแล้วก็ผมก็จะถามครับว่าทำอะไรกันเสร็จหรือยังว่าแล้วว่าเดินทางกลับมาหรือยังครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตไปถาม
ท่านชายจะรออีกนานไหม
รอสิ ข้าจะรอจนกว่าถ้าน้องข้ากลับมา และข้าเองก็คิดถึงน้องทิพย์ของข้าด้วย ตอนที่ของข้าคงอยู่อีกบ้านเรือนเงินอยู่ฝั่งนู้น
ข้ายังไม่เคยเจอน้องของเจ้าเลย
น้องของข้ามันเลย เจ้าไม่เคยจะได้เยี่ยงไร อะไรเด็ก
อ่าท่านท่านชายครับ
จึงไร
เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเขาท่านหญิงเพชรเนี่ยบอกว่าอีกใกล้จะเดินทางกลับมาใกล้จะถึงนะครับ
จริงเลย
ใช่ครับผม
อืม อะไรเด็กถ้าน้องของข้า เจ้าอย่าไปเล่นกันอยู่เลยเจ้าจำได้หรือ
ข้าจำได้แล้ว
อืม เจ้าอยากไปที่ใดหรือไม่ ข้าจะไป
ไม่ฉันอยากอยู่เงียบ
แรกนี้ข้ารู้หมด ยังไงหรือ
ฉันอยากอยู่เงียบคนเดียว
เจ้าอยู่เงียบ
อืม
และเจ้าอยู่เงียบเจ้ามานี่ทำไมเจ้าทีมหาชัย
ท่านใช่ใช่ใจเย็นนะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยท่านหญิงเพชรก็จะเดินทางกลับมาถึงแล้วนะพี่พี่ ก็ผมก็
ข้าอยากเจอน้องเจ้าจัง
จะนั่งเป็น
น้องข้ามันหรือ เจ้าต้องรอตอน ตอนน้องข้ากลับมา อันนี้น้องข้าไปเจ้าไป ไหนไม่รู้
เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งเป็นเพื่อนท่านชายก่อนนะ
อืม
ก็คือ ท่านหญิงเพชรเนี่ยก็ได้สั่งผมไว้นะ
ข้าไม่เจอน้องข้าเลย ตั้งแต่ฉันออกจากบ้านเรือนนะ
ถ้าน้องข้างั้นหรือ ใช่ น้องข้า ก็ไม่ได้ กลับไปนักหรอกแล้วกลับไป
อ๋อ อ๋อ
นั่นยังจะเป็นเรื่องสำคัญ
อ๋อเหมือนว่า
ในช่วงนี้ถ้าน้องข้ากลับไปบ่อยครั้ง
เหมือนท่าน
เพราะน้องข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่นู่น
ใช่ครับก็คือ
ข้าก็ไม่ได้เจอนานแล้ว
เดี๋ยววันนี้เจ้าจะได้เห็นเอง
ก็คือท่านชัย
และเจ้าจะได้เห็นผู้คนอีกมากมายที่อยู่ที่นี่
ใช่ที่นี่
วันนี้คนเงียบไปกันหมด
อ๋อ
ข้าไม่เกี่ยวผู้ใดกันเลย
เขาเนี่ยคือลงไปทำธุระกันครับ
ข้าก็ไม่เคยมาที่นี่ มันช่างดูแปลก ไม่เหมือนบ้านเราเลย
ก็ใช่ไหม ที่นี่มีอะไรมากมายที่เจ้ายังไม่เคยเห็น
ใช่ครับผม
ไม่ได้เรื่องไม่ได้
ก็อีกเดี๋ยวไม่
ของที่ทันสมัย
ก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ท่านหญิงปีก็จะเดินทางกลับมาถึงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านชายกับอันนี้
แล้วเจ้าคนนี้ชื่ออะไรหรือ
ท่านเขาพัก ท่านเขา
เจ้าคนนี้งั้นหรือเดี๋ยวข้าบอกให้ มันชื่อน้องหลง เห็นเจ้าฟันลีอย่างนั้น
อ๋อใช่ครับผมชื่อน้องหลงครับผม
น้องหลงเห็นเจ้าฟันบอกว่า มันเป็นเด็กกำพร้าที่เจ้าฟันเก็บมาในป่าแต่เล็กๆพ่อแม่ทิ้งไว้ในป่า
ใช่ ก็คือทุกคนนะผมเนี่ย
ฉันน่าสงสารเชียว
จะให้ท่านชายก็ ท่านชาย อยู่คุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะไม่รบกวนท่านนะครับผม
จ้อยไปไหนกัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดคลิปกันนะเดี๋ยวท่านชายพูดคุยกันก่อนเลยครับผม
อืม
ผมจะไม่รบกวนนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านชายเนี่ย คุยกันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็อีกไม่นานนะท่านหญิงเพชรก็จะ เดินทางกลับมาแล้วนะครับผมก็พี่ๆนะผมก็ได้ถ่ายพี่ๆดูแค่นี้นะเพราะว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยได้สั่งให้ผมเนี่ยรอท่านชายนะเพื่อบอกกับท่านชายว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยลงไปทำธุระนะพี่ๆเอางี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกผมด้วยนะครับผม